สวัสดีครับอาหนูน้อย Channel นะครับ วันนี้อาหนูน้อย
โต
ได้หนังสือเล่มใหม่นะครับ เอาไว้เสริมประสบการณ์ในการอ่านครับ
บอ
เล่มนี้ครับมาดูหน่อยสิเล่มอะไร
มา
หนังสือมานะมานีหรือว่าหนังสือมานีมีตานะครับ ซึ่งเป็นหนังสือที่สมัยคุณพ่อใช้เรียนเป็นหลักเลยนะครับ แต่ก่อนก็ใช้เล่มนี้เรียนนะครับของป.1 วันนี้ก็เลยซื้อมาไว้ให้คุณอาหนูน้อยได้ฝึกอ่านดูนะครับ
โอ้ยหนูไม่ถนัดน่ะ
ไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรอ่ะอ่านเลย
เอ้ย
อาหนูน้อยจะลองอ่านบทที่4นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ลองฝึกดูบทที่
หนึ่งบทที่สองบทที่สาม
1 บทที่ 2 บทที่3ไปแล้วนะครับ อ่ะอาหนูน้อยอ่านให้ฟังหน่อย
สีเทาชูใจ
หรือเดี๋ยวลืมอะไรไปหรือเปล่าลืมคำว่าบทที่ด้วย
ผ้า
เอาไหมอ่ะ
บทที่สี่
โอเค
อ๋อ สีเทา ชูใจพาสีเทาไปหามานี สีเทาไปหาโต โตดีใจ สีเทาก็ดีใจ สีเทา ไปหาโตไวไว มานี ดีใจ ชูใจก็ดีใจ มานี มาหาชูใจไวไว
นะครับ บทที่4เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
ไอ้
อ้าว bye bye คุณแม่ก่อนว่าหนูอ่านเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะบทที่ห้า
ค่ะไป อย่าลืมขอบเดี๋ยวค่อยอ่านขอบคุณคุณพ่อก่อนพ่อซื้อหนังสือมาให้อ่านไว้อ่านเล่น
ขอบคุณค่ะ
จ้าก็เจอกันกับช่องอนุน้อย Channel ใหม่นะจ้าวันนี้เป็นคลิปสั้นๆมาฝึกอ่านหนังสือให้คุณพ่อฟังเนาะโอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ